ครับ มิก บางช่องไม่ทำงานนะครับนะอย่างเช่นช่องนี้ก็ไม่ดังไม่ออกเลยนะครับนะ ไม่ดังไม่มีอะไรออกเลยนะครับนะ และบางช่องก็สะดุดนะครับคงจะต้องล้าง volume แล้ว นะครับเก็บไว้นานนะครับของวงกองยาวนะนี่นะ อันนี้ก็หายนะครับนะเอามาดูกันนะครับข้างในมันจะเป็นยังไงการแกะน่าจะแกะหมดเลยเนี่ยพวกลูก แกะฝาออกมานะครับเป็นแบบนี้นะครับ ยังไม่เห็นอะไรเลยต้องแกะต่อไปนะครับเอาจนหมดเลยนะครับนะเอาแผ่นวงจรนี้ออกมาจากหน้ากากมันนะครับนะ กระชากหน้ากากมันออกมาเลยนะครับเพื่อนครับมันถึงจะเห็นวงจรนะครับนะ ความฝุ่นนะครับ ทีนี้จะดำเนินการตรวจเช็คนะครับ channel ที่ไม่ดังเอาซะเลยคือ channel ที่2นี่ครับ นอกเหนือจากนั้นดังบ้างไม่ดังบ้างดังบ้างไม่ดังบ้างล้าง volume น่าจะจบนะครับ ไม่ดังเอาซะเลยนี่ก็ไม่แน่เหมือนกันว่าล้าง volume จะจบไหมแต่ถ้าไม่จบเปลี่ยน volume ได้นะครับ แบบนี้ volume ตัวใหญ่นะครับนะ ตัวใหญ่มากเลยนี่แจ๋วจริงๆนะครับ ต้องสุดยอดมากแน่ๆเลยหลายปีผ่านไปฝุ่นเยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เพื่อนเอาไปใช้ในงาน กองยาวนะครับการแห่กองยาวเนี่ยมัน จะต้องไปในสถานที่ที่แปลกใหม่แปลกตาไปเรื่อย ฝุ่นก็เยอะด้วยอะไรด้วยนะครับ กลายเป็นว่าฝุ่นมันจะเข้ามาข้างในนี่เยอะนะครับ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรละถึงเวลาเนี่ย นะครับเอาโอเคนะครับนี่คือการปัดฝุ่น ท่านเห็นแล้ว ก็คงจะปัดกันเยอะแล้วล่ะแล้วทีนี้ก็คงจะต้องถอด volume ออกมาล้างนะครับ เนี่ยมีหอดใบมะขามครับอยู่ทางในนี่นะครับ เนี่ย channel ที่2 channel ที่2คือตัวนี้ volume มันขาดหรือเปล่าก็ พูดง่ายๆก็คือถอดออกมาดูนะครับ นี่นะนี่ volume มัน เราก็เห็นเขา เนี่ย เดี๋ยวนะ นี่คือการถอด volume ออกมาดูแล้วจะมาเสียเวลากับการล้าง volume นะครับเพราะว่าการเปลี่ยน volume กับการล้าง volume หรือการเปลี่ยน volume มันง่าย แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือต่างจังหวัดที่ผมอยู่เนี่ยการหาซื้อพวกอะไรพวกนี้มันจะลำบากยุ่งยากอยู่นะครับ ไม่เหมือนกับในเมืองนาร้านอะไรเยอะนะครับ ที่นี่ไม่มีนะครับ อะไรหาลำบากมากเลยก็ได้แต่ซ่อมแซมไปนะครับ มันเป็นอย่างนั้นนะครับเพื่อน นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในส่วนของ volume แล้วทีนี้มาวัดดูหน่อยว่า volume ขาดหรือเปล่า ถ้า volume ขาดก็เปลี่ยนใหม่ แต่ถ้า volume ไม่ขาด นั่นก็หมายความว่า เราก็ล้างถ้าล้างแล้วไม่หายมีต่อนี่ขา2กับขา3ถึงไหมถึงนะครับขา2กับขา1ถึงไหมถึงนะครับ ขา2กับขา2ไม่เป็นไรเว้ย มันใช้ด้าน ด้านไหนก็ช่างมันเอาเป็นว่า volume ตัวนี้ไม่ได้ขาดนะครับฉะนั้นแล้วก็ต้องเป็นกับวงจรนะครับ IC ตัวไหนล่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ IC ตัวไหนก็ได้เฮ้ยนะครับมันเป็นอย่างนั้นนี่เห็นไหม นี่ channel หนึ่งนี่ channel สองก็ IC สองตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งอาจจะเสียอยู่หรือว่าจะเป็นที่ volume ตัวอื่นอันนี้ไม่ทราบได้ ต่อมาก็คงเดี๋ยวผมล้าง volume ก่อนเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับนะการล้าง volume เพื่อนเห็นเยอะแล้วนะครับข้ามขั้นตอนนี้ไปคือแกะ volume ออกมาแล้วก็ทำการใช้สำลีชุบน้ำยาเช็ดนั่นละนะครับ โอเคนะครับ ไปล้างเสร็จไปแค่2ตัวใช้เวลามากเลยโอ้ยกว่าจะถอดออกมาได้นะเพื่อนเนี่ย ตะกั่วก็เหนียวแน่นมากเลยนะครับ บัดกี้แต่ละทีมันไม่ค่อยออกมาเลยนะครับ volume 10K 10K อะไรก็ว่าไปเพื่อนก็วัดดูถ้ามันขาดก็เปลี่ยนใหม่ไม่ขาดก็ลองล้างดูก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันหายากมากเลยเนี่ยนะต่างจังหวัดนะครับหายากเหลือเกินนะครับ โอ้ยทำไมมันตัวใหญ่ดีจังเลย volume เนี่ยฮะ เดี๋ยวจริงๆเลยสุดยอดแน่ๆเนี่ยเห็นไหมโอ้ยฝุ่นก็ใช้งานมันนานมากนะผมว่าตัวนี้ไปกับวงกองยาวนี่สร้างความสนุกสนานให้กับ พี่น้องมาเยอะแล้วกองยาวกองยาวตุ้ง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 โอ้เจ้าจริงเลยสุดยอดมากใหม่ล้าง volume ว่ามันเอาอหย่างมาโผล่ไว้เลยเห็นไหมครับฝุ่นอหย่างไรนี่ ยอดการทูบ <laughs> ว้า เล่นไสยศาสตร์ด้วยนะนี่นะครับนี่ไหมล้างออก สวยงามนะสวยงามนะครับ ดูพวกนี้ครับ <laughs> ว่ามันเอาอหย่างมาโผล่ไว้เลยเว้ยนะครับเห็นไหมครับนะมันเจ๋งจริงจะให้มันดังได้ยังไงล่ะครับเวลาเราเลื่อนมาหมุนมาปุ๊บมันก็ จวดจาดแล้วแบบนี้นะครับมีไหมอู้ มีฝุ่นอะใหญ่ ขี้ดินแดงเด้อพี่น้องเอ้ย มีฮอดขี้ดินแดงนะครับนะ เล่นทุกที่เลยในวงของยาวขนาดนี้นะครับใครอยากสร้างจตุคามนะครับมาเอาได้ที่ร้านช่างวิทย์นะครับมวลสารนะครับ ดินทุกหมู่บ้านมันจะมารวมกันอยู่นี่เลยครับมาในรูปแบบของทีวีนะครับที่ฝุ่นมันเยอะปัดออกมิกพวกนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ให้นะครับนะ ท่านไม่ต้องไปที่อื่นเลยนะครับไปเก็บดินทุกหมู่บ้านอันนี้ทั่วอำเภอนะครับมารวมกันอยู่จุดนี้แหละโต๊ะผมทำงานผมเนี่ยนะครับ มันเป็นอย่างนั้นนะครับสะสมดินนะครับนะ โอ้โห มันสุดยอดอย่างนี้ สะอาดนะ ฝุ่นมันเยอะหน่อยก็ปัดออกเทออกหน่อยนะครับนะเห็นไหมครับ เนี่ยเวลาเลื่อนมันก็เลื่อนไม่สะดวกเลยเหมือนกับเอากระดาษทรายไปติดไว้นะครับนี่ก็เป่าฝุ่นด้วยนะมันก็จะ เกลี้ยงออดสอดเลยนะครับนะขาวขอนหล่อนเลยนี่เห็นไหมครับฝุ่นเพียบเลยนะครับ มันหลายตัวแต่นี่มันก็จะเสร็จแล้วล่ะเนี่ยเหลืออยู่3ตัวก็เสร็จแล้ว อ่ะโอเคครับเป็นอย่างนั้นนะ เล่าให้ฟังว่าฝุ่นมันเยอะหน่อยเพื่อนต้องล้างอ่ะนะ จะล้างวอลลุ่มเป็นที่สำเร็จได้นะมันก็ใช้เวลาอยู่นะครับเพื่อนนะไม่ใช่ธรรมดานะครับบางทีใส่กลับคืนมายังเหล่งเส่งอยู่นะครับนะ <laughs> มันเสมันเอียง นะครับนะกว่าจะได้นะนี่กว่าจะมาเปลี่ยน IC ตัวนี้อีกอะไรวะเนี่ยนี่ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนี่นะ เช่น2นี่โอ้นะครับนะก็จะมาดูวอลลุ่มตัวนี้อีกมันใช้เวลานานอยู่นะครับไอ้มิกเนี่ยนะไม่ใช่วางลงเป๊ะดูให้หน่อยรอเอารอไม่ได้นะเจ้าไม่เจ้าเลยไม่สุดยอดนะครับรอเอามันไม่เสร็จง่ายไม่ใช่อะไรหรอกก็เหมือนกับว่าถ้ารอเอาเนี่ยเหมือนกับว่ามานั่งบีบให้เราทำมันนะครับบางทีมันเหนื่อยไง เพราะฉะนั้นแล้วงานที่รีบมากๆก็ <laughs> ผ่านสักกันก็ได้ดอกเอาผ่านสักกันครับ มันเป็นอย่างนั้นอุ้ยเลยอีกนานเลยนะครับนะเป็นอย่างนั้นนะครับมันไม่สุดยอดเลยถ้ารีบ มาทำก่อนเหลือสวิตช์พวกนี้ต้อง QC นี่ไอจุดบัตรกีพวกนี้อีกไงเนี่ยเห็นไหมโอ้นี่เข้าสนิมหมดแล้วเนี่ยดูนะครับนี่ เห็นไหมไอ้แจ็คต่างๆนี่เห็นไหมโอ้โหนะครับนะต้องบัตรกีไปไหนตัวไหนอีกเลยนี่ทีนี้ โอ้โหนะครับนะมันเยอะอยู่นะเพราะว่า เครื่องแบบนี้มันเก่ามากพอเก่าแล้วไอ้พวกตะกั่วพวกอะไรมันหลุดมันร่อนมันอะไรไปการเสียบการถอดบ่อยๆเนี่ยก็ส่งผลให้เกิดปัญหาได้เหมือนกันนะครับนะเนี่ยยังมีจุดหลวมอะไรเนี่ยเราก็ต้องมาดูแลด้วยนะครับนะดูแลทั้งเครื่องเลยแล้วก็ล้างออกล้างออกจะได้เห็นอีกนะทีนี้เนี่ยเห็นจุดนั้นจุดนี้มีปัญหาตะกั่วร่อนอีกนะครับมันเป็นอย่างนั้นนะเพื่อนนะไอ ในลักษณะที่เครื่องใช้มานานแล้วเนี่ย ตะกั่วมันก็เป็นแบบนั้นนะเพราะว่าตะกั่วนี่มันไม่ได้อยู่ติดกันแอดแปดไปตามนานเท่านั้นอันนี้ไม่ใช่นะครับมันหลุดมันร่อนได้นะเพื่อนก็ดูด้วยนะครับจุดที่มันบัดกีเนี่ยมันหลุดมันรวมนะครับมันเป็นอย่างนั้นนะครับเพื่อนครับ นะครับแล้วก็มันมี โอ้มันมองไม่เห็นนะ ในรูแจ็คนะครับในรูแจ็ค เวลาเสียบเข้าไปเนี่ย แจ็คมันทะลุทะลวง
เดี๋ยวนี้จังสีเหลวนั้นมอมน้องแม่ยิ่งในนั้นปงฟ้าไผสีบาดอกคือนางเพิ่นแต่งมีดอกแนวแต่แย่หูดอกในสู่
มันบ่มีทางมีห้องมีหู อนาคตเจ้ากำลังสูงเฮาตันจูรู้ว่าแม่นคนตาบอด เป็นหอนเป็นหน เฮ็ดแน่ บ่หัวใจ อย่าพาออกมาได้สิเอาสันไล ล้างความคิดพอ ถ้าคือใจสำนั้น เฮาได้แค่ปั้นเขาคนนั้นได้ก็
เดเป็นเลย วันนี้ขอให้พี่ดอกให้น้องทั้งพี่ให้อยู่ดีโอละนา
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะสำหรับ XXL Power โอ้โห เป็นตะอ้วนครับแต่ว่ามิกตัวนี้ <laughs> PM7U นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ พบกันคลิปต่อไปนะคลิปนี้ก็คงจะต้องลาจากไปนะครับนะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
เป็นหอนเป็นหน เฮ็ดได้ บ่หัวใจ